สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้พบกับผมนะครับน้าชิตคนรักเกษตรนะครับ ที่นั่งอยู่ข้างๆนี่ก็คุณพ่อนะครับวันนี้เป็นวันที่1นะครับของพศใหม่นะครับ2565นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นศาลพระภูมิเจ้าที่ของที่บ้านนะครับวันนี้ก็มีทำกันทุกปีนะครับคุณพ่อก็ ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ทุกปีนะครับปีนี้ก็เช่นเคยนะครับเริ่มต้นของปีนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกับคุณพ่อนิดหน่อยนะครับเรื่อง การ ตั้งศาลไหว้ศาลพระภูมินะครับโอเคเดี๋ยวถามคุณพ่อนิดนึงนะครับ พ่อตอบเป็นภาษาใต้ก็ได้นะครับเพราะคุณพ่อพูดภาษากลางอาจจะไม่แข็งนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเป็นพูดเป็นภาษาใต้นะครับ ก็วันนี้วันที่1นะครับ คุณพ่อตั้งศาลนะไหว้ศาลเนี่ยทุกปีใช่ไหมครับเห็นทำประจำเลย
ใช่ไหว้ศาลพระภูมิต้องทำทุกปีเพราะเป็นมงคลของบ้าน
ของบ้านนะครับวันนี้มีอะไรบ้างครับที่เครื่องเส้นไหว้นะครับของคุณพ่อ
อ๋อมี ก็ มีไก่มีหมูมีผลไม้
ผลไม้
เลย ดอกไม้ธูปเทียนของบูชาของศาลพระภูมิ
ของบูชานะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็มีไก่แต่ไก่นี่ต้องขอเป็นว่าต้องมีของครบนะหมายถึงว่าต้องมีเครื่องในแล้วก็มี ทั้งตัวนะครับไก่ทั้งตัวแล้วก็มีเครื่องในด้วยนะครับ
ใช่
ก็ไปหาซื้อกันเมื่อวานนะครับไปตลาดก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ กว่าจะทำพิธีเสร็จเนี่ยหรือเรารอไว้อย่างเงี้ยนานไหมครับวางไว้
อ๋อจนกว่าธูปเทียนจะหมดจะดับ
อ๋อนี่นะครับเป็นเทคนิค
ธูปเทียนจะหมดแล้วมา
ง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ เป็นการ
ธูปเทียนจะดับหมดแล้วจะยกของเสวย
อ๋อก็เหมือนว่าเป็นเวลา การจำง่ายๆนะครับก็เหมือนให้ ธูปเทียนนะครับตัวธูปนะแล้วก็ มุกไหม้จนหมดนะครับเหมือนเหลือแต่แล้วก็สามารถยกเครื่องไหว้เครื่องเส้นเนี่ย ลานะเขาเรียกว่ากราบลานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเริ่มต้นปีใหม่ก็ เอาของมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพการทำงานนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี มีอะไรพ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับการเส้นไหว้เรื่องพวกนี้มี
จะมี ทั้งบรรพบุรุษที่ว่าเขาจังพระภูมิเจ้าที่ ให้รักษาบ้านรักษาเรือน รักษาคุ้มกันรักษาที่บ้านอายุเย็นเป็นสุข จะตั้งเจ้าที่จะตั้งศาลพระภูมิ
แล้วไอ้ถามพ่อเพิ่มเติมนิดนึงไอ้เรื่อง ธูปเนี่ยมันต้องใช้กี่ดอกเทียนใช้กี่เล่มครับเนี่ย
อ๋อ ธูปนี้ธรรมดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะใช้เก้า
เก้านะครับ
ดอก ธูปเก้าดอก
เที
เทียนสามเล่ม
ยน3นะครับแล้วก็ดอกไม้นะครับ
ดอกไม้
และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็มีน้ำด้วยนะมีข้าวมีน้ำนะครับ ก็มีเครื่องเซ่นไหว้นะครับ
จะไว้มี
ก็เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับก็รอให้ครบเวลานะครับก็ ปีใหม่นะครับปีนี้เริ่มต้นก็ขอเป็นปีที่ดีของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ประกอบอาชีพและก็ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับปลอดจากโควิดนะครับสำคัญ ปีใหม่ก็หลังจาก ทำงานมาทั้งปีนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นปีใหม่ก็ให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จนะครับทั้ง หน้าที่การงานและก็ ครอบครัวนะครับสุขภาพร่างกายนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเป็นคลิปที่อยากบันทึกไว้นะครับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของครอบครัวนะครับปีใหม่ก็มีการเซ่นไหว้เพื่อเป็นกำลังใจกับคนในครอบครัวนะครับอย่างคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อแกไหว้ทุกปีนะครับไหว้ทุกปีไม่เคยขาดนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อืม